สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมครูทอม EXPERT เขียนแบบนะครับ วิธีการเขียนรูปตัดห้องน้ำนะครับ ตอนที่ 3 แล้วนะครับเพื่อนๆ เราจะมาต่อด้วยการ offset ไปทางแนวดิ่งนะครับ ว่ามีขนาดเท่าไหร่เท่าไหร่ แล้วต่อด้วยการ offset ระยะในแนวตั้งนะครับ ว่ามีระดับเท่าไหร่เท่าไหร่นะครับ แล้วต่อด้วยนะครับเราสามารถที่จะเช็คขนาดของคานคอดินที่อยู่ข้างล่างว่ามีขนาดเท่าไหร่นะครับ เชิญชมได้ในโปรแกรม AutoCAD ได้เลยครับเพื่อนๆ space bar อีก 2 ครั้งนะครับ 1 2 จนขึ้นนะครับ ที่บรรทัด command เพื่อนๆสังเกตนะครับ ขึ้น specify offset distance or to erase layer เนี่ยนะครับ ให้เพื่อนพิมพ์ในจุด6 space bar ครั้งหนึ่ง ตัวของ crosshair ก็จะกลายเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ แล้วก็คลิกเลือกเส้นล่าสุดนะครับ คลิกซ้ายครั้งหนึ่งแล้วไปทางด้านขวามือ แล้วก็คลิกซ้ายครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็เพื่อนทำการ space bar อีก 2 ครั้ง 1 2คนสังเกตที่crosshair นะครับ จะเปลี่ยนเป็นรูปกากบาทนะครับ เพื่อนให้เพื่อนพิมพ์ระยะต่อไปก็คือ 0.4 นะครับ พิมพ์จุด4 space bar ครั้งหนึ่ง ตัวนี้จะมี 2 ครั้งนะครับ ตามรูปตัวอย่างครับ คลิกซ้ายครั้งหนึ่ง และเราสามารถที่จะ offset ไปได้เลยทั้ง 2 ครั้ง คลิกซ้ายครั้งหนึ่ง แล้วเรากด space bar อีก 2 ครั้งครับ 1 2 ระยะตัวสุดท้ายนะครับก็เป็นที่ 1 นะครับ พิมพ์ 1 space bar ครั้งหนึ่ง คลิกเลือกที่เส้นที่เรา offset มาเมื่อสักครู่นะครับ แล้วก็ซ้ายครั้งหนึ่ง เมื่อจบคำสั่งให้คลิกขวาแล้วเลือก enter นะครับ ก็จะเป็นการออกคำสั่ง offset แล้วนะครับ ต่อไปนะครับเพื่อนๆ เราจะมาใส่ระยะในแนวดิ่งนะครับ เราไปดูรูปทางด้านซ้ายมือนะครับ ซึ่งเป็นรูปตัวอย่างนะครับ ก็คือมีระยะที่ 0.85 1.3 นะครับ ให้เราพิมพ์ offset พิมพ์ O space bar ครั้งหนึ่ง พิมพ์ระยะที่จุด 0.85 space bar ครั้งหนึ่งนะครับ จนตัวของ crosshair เปลี่ยนเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ คลิกซ้ายเลือกที่เส้นด้านล่างสุดนะครับ แล้วก็คลิกซ้ายที่ด้านบนครั้งหนึ่ง กด space bar 2ครั้งเหมือนเดิมนะครับ 1 2 ให้เราใส่ระยะที่ 1.3 นะครับ 1.3 space bar ครั้งหนึ่ง คลิกซ้ายเลือกเส้นที่เรา offset เมื่อสักครู่นะครับ แล้วก็คลิกซ้ายครั้งหนึ่งแล้วคลิกขวาเลือก enter เป็นการจบคำสั่ง offset นะครับ ตอนนี้นะครับผมจะปรับให้รูปตัวอย่างเนี่ยมีขนาดที่เล็กลงนะครับ โดยไปที่กึ่งกลางนะครับ จะมีลูกศรชี้นะครับ ให้เราขยับไปสักระยะหนึ่งเพราะเราจะทำรูปที่เราเขียนนะครับ จากนั้นนะครับให้ไปที่ตัวของเมนู toolbar นะครับ ไปที่เลือก layer ที่เราเลือกคอลัมน์สีน้ำเงินนะครับเพื่อนๆ โดยสังเกตที่เป็น by layer เหมือนกันนะครับ ตอนนี้เราอยู่ใน layer ของคอลัมน์แล้วนะ เราไปที่รูปตัวอย่างกันนะครับ ที่อยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับ เราจะมีตัวของคานคอดินนะครับ แล้วก็บวกด้วยคานตัวเสาตอม่อตัวนี้นะครับ ให้เราเช็คระยะตัวนี้นะครับ โดยใช้คำสั่ง distance พิมพ์ di space bar ครั้งหนึ่ง แล้วกด F3 ตัวช่วยนะครับ คลิกซ้ายณมุมด้านซ้าย และคลิกซ้ายณมุมด้านขวา ที่ข้างๆ crosshair จะมีระยะที่ 0.2 หรือที่บรรทัดเข้ามาก็จะรายงานระยะที่ distance เท่ากับ 0.2 เช่นกันนะครับ